กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยมัดรวมนะของงวดก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะแนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะเข้านะคะหนึ่งหก สี่หกนะคะหลุดไปนะคะ พิเศษสี่ห้านะคะก็หลุดนะคะ ตารางกำลังวันเข้านะคะสี่ห้า สามเจ็ดนะคะเข้านะคะสามเจ็ด นอยปกติสี่สี่นะคะก็มานะคะเบิ้ล ห้าแปดหลุดนะคะห้าแปด สามสองมานะคะ นี่นะคะตัวนี้เลยนะคะหนึ่งแปดหลุดสรุปแล้วนะคะก็ได้เฮทั้งสี่นอยเลยนะคะก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่งเก้า ห้านะคะ แอดมินให้เด่นนะคะ เด่นศูนย์และเด่นหนึ่งนะคะ เด่นศูนย์นะคะก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะคะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะตรงนี้ก็มีลืมเขียนนะคะ หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ แรงล่างได้นะคะหกศูนย์หกหนึ่ง สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็นห้าเจ็ด สี่ห้า ห้าเก้า สี่สองนะคะ อันนี้แถมนะคะสี่เก้า สี่เก้าสี่หกนะพี่น้องหาวนอนนะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมีศูนย์ศูนย์ สองสอง เจ็ดเจ็ดนะคะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะกันเบิ้ล ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น ศูนย์สามสามศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด สองศูนย์ศูนย์สอง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า